สวัสดีครับผมชายน้อยวรวุฒิครับก็รู้สึกดีใจนะครับที่ติดท็อป สิบ แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับ เก้า ของรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกก็อยากอยากชิงเลยครับผมไม่ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือไปครับก็จะซ้อม เตรียมตัวไว้ให้พร้อมตลอดนะครับไฟต์นี้นะครับเจอกับนักชกชาวฟิลิปปินส์นะครับเขาเป็นมวยที่สูงยาวกว่า และเป็นเป็นเป็นมวยที่ออกหมัดได้กว้างเขาก็เป็นแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์อยู่นะครับก็ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับก็ทำเต็มที่ครับผมก็ได้ศึกษาฟอร์มการชกของเขามาตลอดครับการเตรียมตัวไฟต์นี้ก็ซ้อมมาตั้งแต่ไฟต์ที่แล้วแล้วนะครับก็ ซ้อมมาตลอดครับ สองเดือนได้แล้วครับผมวันที่ห้านี้นะครับฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับช่อง Workpoint ครับ ที วี ยี่สิบสาม ไฟต์นี้นะครับน็อกไม่น็อกก็อยากให้ไปไปติดตามกันเอา บนเวทีนะครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับ